Oh my. Due to the dimensional twisting, many other timelines have been dragged in.
Huh? What's that? It's all shiny and glittery! Oh, Goddess Elena. I offer you this prayer of thanks for helping me save Cha-Cha and Pookie. From here on out, I promise I'll do anything I can to help you.
Well, I'm always the one who has to clean up.
อันนี้คือในส่วนแพ็กเกจเติมตังค์นะครับ จากแพ็กเกจ 3,200 ก็จะเหลือ 2,340 จาก 1,600 ก็จะเหลือ 1,170 โอ้โห อันนี้มีรับประกันครับว่าถูกที่สุดแล้วครับ แล้วก็เวลาเติมตังค์เนี่ยก็พูดว่า ผ่านมาทางจากหมีนะครับ เพราะว่าจะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นด้วยครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนเปิดกาชาได้แต่ตัวที่ต้องการนะครับ สวัสดีครับหมี luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเอเดลิงไม่ใช่แล้วครับ เราอยู่กันในเซเว่นไนเกมมหายอดรัก นี่ rudy นี่นายเหรอ หูดูหน้าดิ โอ้ นี่คือเทพเจ้าแห่งอะไรนะ เทพแห่งแสง โอ้โห นี่น้องเรียนเหรอเนี่ยหน้ามุยโอ้โหเซอินรับไม่ได้เลยมีโกรธด้วยอ่ะ อันนี้น้องโค อันนี้น้อง rudy อันนี้ดีแดง อันนี้ rudy ฟ้ารับไม่ได้จริง หมา อันนี้เดลโลน อันนี้ยอนฮีป่ะ น่าจะใช่หัวเหลืองๆ มีคนเดียวแหละ อันนี้น่าจะน้องเช โอ้โห ทำหน้าทำตา โอ้ ลาเชลสวยสุดแล้วครับ นี่สไปซ์โอ้โห คาริน ทำไมคารินทำปากจูงั้นนะ เหมือนแบบประชดอะไร ใครถือไพ่ไว้เนี่ย คนนี้คือใครครับเนี่ย ใครรู้บอกหมีด้วยนะ <laughs> อะไรมีสองแล้วเป็นคิริโตะเลยไงวะ ใส่เสื้อคล้ายๆ แต่คิริโตะมันไม่ถือไพ่ อ๋อ อันนี้น่าจะคิดแดงนะครับ คิดบวกเนาะ เอาเป็นว่านี่มันกิจกรรมpatch อะไรครับเนี่ย patch holiday เหรอวันหยุดแห่งความกาวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เข้าเรื่องดีกว่าวันนี้หมีมาพาผ่านนะครับ กระดานเชนะครับ ตัวละครที่หมีใช้ก็มีดี้แสงคาริน แล้วก็ โคแดงนะครับ ส่วนเชแดงอันนี้เขาบังคับใช้หมีไม่ได้เปิดเนาะ แล้วก็ไม่แนะนำให้เพื่อนๆเปิดนะ แต่ว่าเพื่อนๆอยากจะเปิดก็ได้ครับ เพราะว่าอีกไม่นานเนี่ย ไม่อยากจะใบ้ว่า S กำลังจะเข้ามาแล้ว S จริงๆมี ไม่ต้องใช้คารินก็ได้ครับใช้เป็น damage ใช้เป็นลาเชลล่อก็ได้แต่หมีมองว่า เอาคารินมาดีกว่าครับเพราะว่ามันจะไม่ผ่านง่ายเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เอาคารินมาเนี่ยเกิดเชตายแล้วเชเนี่ยเราไม่ได้เปิดด้วยมันจะไม่ได้ใส่ประดับถูกไหมพอตายแล้วตายเลย พอเชไม่มีชุบตัวอื่นตายมันก็ตายกันหมดถูกไหมเขาที่อันนี้หมีลอง2รอบแล้วตอนแรกหมีลองเนี่ยเอาคีดมาแทนคารินแต่ว่า มันมีพลาดไปโดนจังหวะคือโดนเชตายแล้วพอเชตายมันไม่มีชุบเว้ยปรากฏว่า rudy ก็ตายพอ rudy ตายเสร็จอีก2ตัวก็ตายตาม หมีมองว่า comp นี้น่าจะผ่านง่ายสุดแล้วครับยังไงก็แนะนำเพื่อนๆนะครับวิธีเล่นง่ายมากครับบอสตัวนี้มันเหมือนโกเลมดันวิวัฒนาการคิดว่ามันเป็นดันวิวัฒนาการระดับ15รอเป็นตัวซ้อมมือก่อนเลยก็ได้ครับเหมือนกันเลย นะครับเริ่มมาแล้วก็ rudy นะครับเดินเข้าไปเล่นเหมือนเดิมนะครับให้เราไปอยู่ข้างๆโกเลมแต่อย่าไปอยู่ใกล้เพื่อนนะไปอยู่ฉีกซ้ายหรืออยู่ตรงตัวมันเลยก็ได้ครับ พอมันยิงมาก็หลบ พอมันทลายพื้นมาเราก็วิ่งหนีเนาะเสร็จแล้วเราก็ rudy เข้ามาแทงเหมือนเดิมนะครับวิธีเล่นอย่างนี้ง่ายๆเลยครับไม่มีอะไรเลย ข้อควรระวังคือเดี๋ยวมันจะทุบ skill นะครับเห็นไหมปุ้งพอทุบมามันจะเรียกตัวพวกเรามาหมดให้เรากดลากออกมาแล้ววิ่งออกมาก่อนแล้วเราก็ตีไปเนาะ พอมันทุบเสร็จมันจะทลายพื้นใส่เล่นเหมือนเดิมเลยครับ พอมันทุบพื้นเสร็จเราก็ลากตัวละครออกมาก่อนเสร็จแล้วเราก็แยกตีพอมันทลายพื้นเสร็จหมีก็เอาเพื่อนๆไปอยู่ตรงที่ไม่โดนเนาะเราก็จับดึงออกมาเนี่ยไปอยู่ข้างหน้า เห็นไหมฮะเชตัวละคร NPC เนี่ยขนาดโดนแบบ ถ้ามันขยับมือก็ตายแล้วอะคือมันนิ่มมาก มาทลายพื้นมาแล้วก็เข้ามาหลบนะครับแค่นั้นเองครับ คือบอสตัวนี้ไม่ต้องรีบเลยครับเพราะว่ามันไม่มีข้างถูกไหมเราเอาคารินมา damage 1ตัวแค่นั้นก็ผ่านครับคาลายพื้นแล้วก็วิ่งฉีกออกมานะครับ แล้วก็ rudy เข้าไปเสียบเหมือนเดิมครับแล้วตัวอื่นก็ไปอยู่ไกลแค่นั้นเองครับอย่าให้โดนท่าทลายพื้นแค่นี้ก็จบแล้วครับ พอมันทุบมันก็จะรวมตัวละครเรามาแล้วก็รวมปาร์ตี้วิ่งถอยมาเล่นแค่นี้เองครับตัวนี้ไม่มีอะไรมากมายเลยครับ อันนี้คงไม่ต้องหา bug เนาะเพราะว่าบอสมันอยู่กับที่วิ่งไม่ได้ <laughs> เราก็เล่นเหมือนเดิมนะครับลากมายิงแค่นั้นเองครับบอสไม่มีอะไรยากครับน้องกระดานเชเนาะเห็นไหม NPC เชโอ้โหนิ่มมาก เป็นเชแดงที่ไม่ได้ใส่ของก็เลยเป็นเนี้ยโดนอะไรนิดนึงก็ตายหมดเลยเนาะหมีก็เลยแนะนำเอาคารินมาใส่ตัวหนึ่ง damage ตัวหนึ่งดีกว่าเอาง่ายๆให้เราเล่นปาร์ตี้ไม่ล้มเว้ยถ้าปาร์ตี้เราไม่ล้มตีไปเรื่อยๆยังไงเดี๋ยวบอสก็ตายเว้ยเอาแค่นี้พอ จริงๆมันมี comp หนึ่งใช้ลาเชลและ damage 2ตัวใช้เดลใช้อะไรก็ได้ได้หมดเลยเว้ยแต่ว่าหมีมองว่า อันนั้นมันต้องเป๊ะถ้าไม่เป๊ะก็ต้องมีตายเว้ยหมีก็เลยมองว่าให้เพื่อนแนะนำเพื่อนๆคารินดีกว่าครับจบเลย วันละลายพื้นแล้วก็วิ่งฉีกออกมาครับแต่ระวังนะทลายพื้นเนี่ยต้องไม่โดนเพื่อนๆนะแต่มุมกล้องเกมแม่งห่วยมากดูดิเวลาเราเข้าใกล้โกเลมมันจะซูมเข้ามาทำให้เราไม่เห็นเพื่อนเนาะอันนี้เพื่อนๆก็ระวังให้ดีนะครับนี่ เหมือนเดิมครับทลายพื้นเราก็รวมปาร์ตี้วิ่งฉีกออกมาแล้วก็ปล่อยปาร์ตี้ยิงไปส่วน rudy ก็ไปวิ่งอยู่ข้างๆมันเนี่ยครับ เนี่ยเข้าไปอยู่ตรงข้างๆมันเนี่ยจอๆเลยครับเพื่อจะหันเหเวลามันยิง skill ก็ให้ไปอยู่ตรงอื่นเพื่อนเนาะแค่นั้นเองครับ ถ้ามันทุบก็คือมันก็จะเรียกตัวเราอีก3ตัวมาก็ให้เรากดรวมปาร์ตี้วิ่งออกมาเล่นเหมือนเดิมทุกอย่างครับแค่นั้นเองบอสไม่มีอะไรยากเนาะ เดี๋ยวมีจะมีรีวิวเชร์ให้ฟังด้วยนะครับว่าควรเปิดไม่ควรเปิดนะนี่แล้วแต่เพื่อนๆนะครับแต่ว่านี่ความคิดเห็นส่วนตัวของหมีเนาะ patch นี้น่าจะเป็น patch holiday ถ้าถามหมี holiday week น่าจะเป็น patch พักร้อนเพราะเดี๋ยวถ้าเกิดเดาไม่ผิดเดี๋ยว S มาบอส S2 เราต้องตามมาครับอันนั้นเดือดแน่ ก็ถือว่า patch พักนี้ก็เป็น patch พักร้อนไปนะครับให้เพื่อนๆได้สามารถที่จะพักส่วนหมีนี่ได้พักยาวเลยเพราะว่าโอ้โห patch คราวที่แล้วหมีเล่นบอสไป40ตัวเพื่อนๆน่าจะเห็นตามคลิปนะคือแม่งโคตรเหนื่อยอะ ตอนนี้หมีต้องไปทำ Elden Ring อะโหไกด์ยังเหลือเยอะเลยยังทำไม่เสร็จทำแบบอยากช่วยคนไทยทุกคนเล่นแบบสนุกอะทุกคนจบได้หมีจะพยายามทำให้เกมยากกลายเป็นเกมง่ายเว้ยไม่อยากให้แบบเพื่อนๆมานั่งเล่นแล้วเครียดอะเนาะ เราก็ไปต่อนะครับมันก็จะมีให้เราตีพวกมอเตอร์กิกกี้อีกนิดนึงเนาะเราก็จะจบ quest กระดานของน้องเชแดงนะครับ ตอนนี้ระหว่างว่างหมีก็จะพูดว่าให้เราพยายามตีบวกเครื่องประดับแดงที่เราใช้ประจำ3ชิ้นทั้งหมด4ตัวละครครับแล้วก็ ของรักควรจะทำ4ตัวได้แล้วก็ควรจะทำเป็นของรักของตัวเองบวก15ไปเลยเนาะใส่4ตัว แล้วก็ให้เราตีบวกเนี่ย ถ้าตอนนี้เราไม่รู้จะทำอะไรให้เราทำเซตตีไว้2เซตครับ เล่นแสงเลยนะเพราะว่าอีกไม่นานประดับคีย์มาเนี่ยเราจะได้ใช้เซตตีไวแทนเซตคีย์แล้วเซตคีย์ก็จะไม่ได้ใช้แล้วนะ อันนี้เผื่อเพื่อนๆไม่รู้นะครับอันนี้หมีขอพูดแจ้งไว้ก่อนเนาะ เพราะมีคนถามหมีเยอะเหมือนกันหมีพยายามตอบหมดเลยทั้งบอร์ดทั้งใน YouTube ว่าหมีพยายามไล่ตอบหมดเลยเนาะ เผื่อถ้าเกิดหมีพลาดอะไรตกหล่นไปตอบไม่ทันคืนนี้ถ้าเกิดหมีไม่ได้ตอบแปลว่าหมีไม่เห็นจริงๆเว้ยถ้าหมีเห็นแบบหมีตอนไล่ตอบแน่เนาะ แต่ผ่านจากบอสโกเลมตรงนี้ไม่มีอะไรยากเขาจะมีพวกมอนสเตอร์ NPC กิกกี้ก็ค่อนข้างตีแรงอยู่แต่ถ้าเกิดเราปั่นดี้ หนักๆไว้เนี่ยเราก็มีคารินตัวหนึ่งก็ชิวๆเนาะ อย่างที่บอกนะครับเพื่อนๆอยากให้หมีทำไกด์อะไรเกี่ยวกับSeven Knights 2ก็สามารถที่จะมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ใน YouTube พิมพ์มาได้เยอะๆแล้วอยากให้หมีทำอะไรตัวนู้นตัวนี้มีอะไรปรึกษา PVP อะไรบอกได้ครับเดี๋ยวหมีแนะนำให้ได้นะครับ
Shane, Cha-Cha, I was waiting for your return.
เราก็น่าจะจบ quest แล้วนะครับน้องอลิสก็จะขอบใจน้องเชนะครับที่อุตส่าห์หาสมบัติให้ได้นะครับ งานนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆลำบากเธอมากเลยนะน้องเชสมแล้วที่เป็นนักล่าสมบัติที่คือรางวัลที่สัญญาไว้นะจ๊ะ และเชก็จะได้ สมบัตินะครับผม มาในส่วนต่อไปก็คือการรีวิวตัวละครดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกดรางวัลของรางวัลได้เยอะมากเพื่อนๆต้องมาทำนะครับโอ้โหได้แบบรวมๆบี้นี่ 2,000 นะเนาะ อันนี้ส่วน mastery ที่หมีใช้นะครับเพื่อนๆปรับตามได้นะครับแล้วก็อันนี้ส่วนในของใส่นะครับตัวละครที่หมีลงก็จะมีคารินมีโคแดงแล้วก็มี rudy จะดี้แดงดี้บวกได้หมดเลยครับ แล้วก็ดี้บวกก็จะดีกว่าตรงที่มันมีดึงเนาะประดับหมีใส่ตามนี้เลย หมีจะเล่นหนักๆคือประดับอมตะประดับชุบนะแล้วก็หมด4ตัวละครเลยแล้วก็ประดับโจมตี แล้วก็ประดับลด cooldown อะไรพวกนี้อันนี้คือเราควรตีบวกเพราะว่ามันเป็นประดับที่เราใช้ทั้ง PVE แล้วก็ PVE เราใช้2อย่างอะไรเงี้ยคือมันคุ้มเนาะ ให้เราตีบวก max ไปเลยครับอนาคตไม่มีประดับดีกว่านี้ก็จริงแต่ว่าอีกนานเว้ยเพราะนั้นเราเอาพวกนี้ก่อน ในส่วนนะ น่าจะเป็นการรีวิวตัวละครเชแดงนะครับนี่ประสบการณ์จากที่มีใช้หลีเลยนะนี่มีของไม่เปิดนะคือมีคืนชีพอะมันคืนชีพตัวเดียวแถมคืนชีพระยะใกล้มาสู้คารินไม่ได้เว้ยมีบอกจริง คือมันเหมือนแบบเอาตัว sup 2ตัวมารวมมาในตัวเดียวแต่มันก็จะกึ่งๆไงที่มีดีก็คือมีตาบอด มีฟื้นฟูเลือดตามเปอร์เซ็นต์เลือดแล้วความเสียหายเห็นป่ะแต่ว่ามันก็ใช้จริงมันก็ไม่ได้แบบดีมากอะไรมากอะตามความคิดเห็นมีนะ ก็จัดผล ของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยถามว่าโอเคไหมมันก็โอเคระดับหนึ่งเอาไปลง PVP ได้แต่ว่ามันก็ หมีว่าตัวอื่นมันดีกว่าเยอะถ้าถามหมีนะก็อันนี้พูดถึงความคิดเห็นส่วนตัวนะครับถ้าเพื่อนๆมีบี้เยอะแบบสายสุลต่านก็เปิดไปเพราะไงเราได้เก็บคิวถูกไหมแต่ถ้าเกิดสมมุติเราไม่ได้แบบ เป็นผู้เล่นแบบสายเติมน้อยแบบต้องค่อยๆเลือกตัวอย่างเงี้ยหมีแนะนำให้เลือกตัวอื่นดีกว่าครับเพราะอีกไม่นานเนี่ยอันนี้หมีก็ไม่อยากบอกไว้ว่า patch หน้าเนี่ยยังไงยังไงก็เอส ถ้ามันจะข้าม patch ก็จะเป็นเอสเเนี่ยมันจะเป็นลิน ถ้าเป็นตัวแบบ peak ๆกันนะลินแล้วก็ค่อยทาม่าแล้วก็แทโอมันจะเรียง patch อย่างนี้ฮะแต่ว่า อันนี้มันก็ส่วนของ ทางผู้บริหารเลยไงว่าเขาอยากจะเอาอะไรมาลงเนาะ ส่วนตัวแดงธรรมดาที่เราหน้าเปิดเนี่ย ถ้าเราเล็งแทโอไว้แล้วเนี่ยเราไม่ต้องไปเปิดเฉินแดงครับแต่ถ้าเกิดเราแบบคิดว่าเราเอา แทโอไม่ได้จริงๆอย่างเงี้ยถ้าเราเปิดเฉินแดงนะก็เกิดเท่าเพราะว่าเฉินแดงเป็นตัวละครที่เอาไว้สามารถลงดาโอเลจิก็ได้ขัดบอสก็ได้ แถม PVP ก็เก่งแต่ว่าจะ drop กว่าแทโอนิดเดียวเท่านั้นแต่ว่าอย่างที่บอกตัวแดงเนาะใครๆก็เปิดได้ แต่ถ้าเป็นตัวแดงบวกก็อย่างที่เพื่อนๆเลือกเนี่ยครับถ้าเพื่อนๆเล่นเกมระยะยาว PVP มีก็เลยแนะนำว่าแหละ S ก่อนเลยแล้วก็ลินแทโอคาม่า4ตัวนี้มันใช้เป็นทีม speed ยาวเลยครับแต่ว่าบางที meta หลีมันมีเปลี่ยนไงมีมันทีมถึกบ้างทีม speed บ้าง บางทีก็เป็นทีมเดทบ้าง แต่ว่าคือ ยังไงก็แล้วแต่ถ้าเรายืนพื้น4ตัวนี้เป็นทีม speed อะมันลงได้ตลอดเว้ยแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ไปแข่งกับพวก 6,000 6,500 7,000 ใช่ป่ะถ้าเราคิดจะยืนพื้น 5,000 เราต้องมี4ตัวนี้เว้ยเพราะฉะนั้นถ้าถามหมีนะให้เราเก็บบี้เนี่ยไปเปิดตัวที่เราครอง PVP ยาวดีกว่าถ้าถามหมีนะส่วน PVE เนี่ย ถ้าเพื่อนๆจะเปิดต่อไปเนี่ยถ้าเราไม่มีอีวานบวกเราต้องเปิด rudy เว้ยสำคัญมากเพราะว่าบางบอสเนี่ยเราต้องมี damage 3นะอันนี้หมีบอกตรง แล้วก็อีกตัวหนึ่ง sup ที่ควรจะเปิดจริงๆเนี่ยไม่ใช่เช คือใครรู้เปล่าลีน่าควรจะต้องเปิดครับ เพราะว่าลีน่าอีกไม่นานเนี่ยถ้าเราอัด max แล้วเนี่ยมันจะเพิ่มพลังโจมตีทั้งตีไวเนี่ยทำให้เราฆ่าบอสไวกว่านี้เท่านึงอันนี้เรื่องจริงนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอัดลีน่า max แล้วเนี่ยเขาจะไม่ใช้คารินกันแล้วในอนาคตเพราะฉะนั้นเราถามหมีลีน่าเราควรต้องเปิดครับ ก็สำหรับ PVE ก็อย่างที่หมีบอก rudy ลีน่าอันนี้จำเป็นสุดแล้วครับแล้วก็ต่อไป PVP ก็อย่างที่หมีเรียงให้ฟังเลยก็คือ S ลิน คาม่าแล้วก็แทโอ4ตัวเนี้ยครับเอาแค่นี้ full fight ก็คือจบแล้ว ถ้าเพื่อนๆได้4ตัวเนี้ยเพื่อนๆทำของเล่นมาตั้งแต่เปิดเนี่ยยันวันนี้ยังไงเพื่อนๆก็ควรจะ 5,000 5,000 up สบายๆครับอยู่ติด meta ยาวๆแต่อย่างที่บอก 6,000 เนี่ยมันระดับพวกสุลต่านแล้วไงเขาแดงสัตว์แดงบวกอะ ต่อให้เรามีตัว top 4ตัวเขาก็มี top เหมือนกันจริงป่ะดีไม่ดีเขาอัดเลยว่า60มาตั้งแต่วันแรกด้วย อย่างที่หมีบอกครับเราไม่จำเป็นต้องไปเติมตังค์เยอะเราเล่นแค่เอา 4,500 5,000 เราได้เข็มขัดแรงอ่ะเราได้ ruby รายอาทิตย์มันก็จบแล้ว เอาเป็นว่าหมีหวังดีแล้วกันนะครับเพื่อนๆมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับเซเว่นไนท์ก็มาลงถามใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ยังไงหมีก็มาลงอัพ patch เรื่อยๆนะครับพออัพ patch มาบางที เพื่อนๆก็มาบอกหมีได้นะอย่างเช่นแบบอย่างวันจริงๆวันนี้หมีก็ไม่ได้รู้ว่ามันอัพ patch บางทีมีน้องๆบอกก็เลยมาทำเนาะ ก็ถ้าเกิดมันจะอัพ patch หรืออะไรก็บอกหมีล่วงหน้าได้นะครับเดี๋ยวหมีจัดให้เนาะเดี๋ยวมีบอสมีอะไรใหม่ก็มา ทำให้เหมือนเดิมนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีนะครับยังไงก็เพื่อสำหรับกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับหมีมีผลงานเด็ดทุกวันนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับยังไงก็ขอฝาก Elastic Shop ไว้ด้วยนะครับอย่างที่พี่หมีบอกนะครับว่าราคาถูกมากถ้าเพื่อนๆไปเติมที่อื่นอาจจะแพงกว่านี้นะครับ 3,200 เหลือ 2,340 1,600 เหลือ 1,170 โอ้โห มันหาที่ไหนไม่ได้แล้วครับแล้วก็ 1,000 บาทเหลือ 715 นะแล้วก็ยังมีแพ็กเกจ แบบ mission แบบรายเดือนคือเอาง่ายๆทุกแพ็คอะ Elastic Shop อะเขารับเติมหมดเลยครับผม ไม่แพงแถมคุยง่ายสะอาดปลอดภัยแน่นอน5 ล้านเปอร์เซ็นต์เพราะว่าพี่หมีอ่ะเคยแนะนำคนอ่ะแนะนำเพื่อนๆให้ไปเติมเนี่ยเป็น100 คนแล้วครับ รับประกันว่าทุกคนปลอดภัยทุกคนแน่นอนครับ ยังไงสุดท้ายแล้วก็ขอฝากนะครับ Elastic Shop นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนหรือพี่ๆน้องๆคนไหนจะเติมมาเติมที่นี่นะครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ แล้วก็พอเติมเสร็จแล้วก็ฝากรบกวนบอกว่า เติม ฝากมาจากพี่หมีด้วยนะครับ พี่หมีจะขอบคุณมากครับ เย้ ยังไงก็เดี๋ยวเรามาเจอผลงานคลิปใหม่นะครับ พี่หมีจะมีอัปเดตแล้วก็ลงทุกวันนะครับ หรือไม่ก็อาจจะไปลงในบอร์ด community นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะเห็นพี่หมีประจำนะครับ ยังไงก็ฝากขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ ฮี